มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจสันยังตอบให้ หลังมีคนถามอยากบวช เรียกได้ว่าช่วงนี้ข่าวเกี่ยวกับพระนะคะ มาติดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดค่ะวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักแสดงหนุ่มเจสันยังที่เคยบวชพระมาแล้วหลายครั้ง ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่โพสต์ให้คำแนะนำกับเพื่อนรักที่กำลังจะบวช และมีหลายคนสงสัยประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่าหลายคนสงสัยอยากบวชแต่กลัวเวลามีอารมณ์แบบนั้น ควรทำเช่นไร พร้อมให้คำตอบไว้ดังนี้ค่ะ ของหวาน ช็อกโกแลต น้ำผึ้ง นมถั่วเหลือง นมวัว อาหารเหล่านี้มีส่วนกระตุ้น อารมณ์ ให้ทานให้น้อยๆ ทานแต่พอดี ให้พิจารณาอาหารทุกครั้งก่อนทาน ว่าอาหารนี้เพื่อการมีชีวิตอยู่ เพื่อทำความดี ไม่ใช่เพื่อบำรุงกิเลสตัณหาและอุปาทาน เป้าหมายคือให้ทานอย่างมีสตินั่นเอง เดินจงกรมบ่อยๆ ภาวนาพุทโธในใจทั้งวัน หากใจคิดฟุ้งซ่านให้ระงับทันทีด้วยการกำหนดคำว่าพุทโธในใจทีๆ ให้รัว เหมือนปืนกลเลยก็ได้ ให้เดินจงกรมไปเรื่อยๆ สลับนั่งสมาธิจนกว่าความฟุ้งซ่านจะหายไป ถ้าเคร่งๆให้นอน สี่บวกหนึ่ง ก็คือกลางคืนนอน สี่ ชั่วโมง กลางวันนอน หนึ่ง ชั่วโมง ถ้า สี่บวกหนึ่ง ไม่ไหว ก็อย่านอนเยอะ แนะนำว่าไม่ควรนอนแบบขาดสติแบบสบายเกิน หก ชั่วโมง กินน้อย นอนน้อย ปฏิบัติให้เยอะ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนเราอย่างนี้ ก็เพื่อเผาผลาญความราคะกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นงานหลักของการดำรงสมณเพศเพื่อรักษาพรหมจรรย์ เพื่อขัดเกลาและยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น มิใช่ให้ต่ำลง ที่สำคัญอย่าเชื่อผู้ที่หลงผิดและบอกให้ช่วยตัวเองไปเลยถ้ามีอารมณ์ เพื่อเป็นการระงับแล้วค่อยไปแสดงอาบัติอยู่ในกรรม อย่าเชื่อและอย่าทำเด็ดขาด มันไม่ดี และมันจะแก้ไขไม่ได้ จะติดเป็นนิสัย จิตจะไม่สะอาด และมันจะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การทำผิดซ้ำ และอัปเกรดไปสู่ความแรงที่สุด ขาดจากการเป็นพระทันที ไม่ว่าจะกับผู้หญิงทางปากหรือทางด้านหลังหรือกับผู้ชาย หรือแม้แต่กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต และยังบอกต่อว่ากลับมาเรื่องต้องหักห้ามใจนะครับ ห้ามทำเด็ดขาด ให้ทุบมือทิ้งไปเลย ถ้าเอาจริงควบคุมอาหารก็สำคัญ อย่าทานเยอะ ให้นึกถึงพุทโธในใจสู้กับทุกครั้ง ให้ลุกขึ้นไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ เวลามีชัยชนะเหนือมัน อย่าประมาทเด็ดขาด เพราะมันจะหาช่องทางกลับมาแน่นอน เพราะว่าจิตของเรายังไม่บรรลุถึงขั้นอนาคามี ระดับของสภาวะจิตซึ่งเป็นระดับที่สิ้นกามแล้ว บวชไม่นานทำไม่ยาก เพราะว่าศรัทธาแรงกล้า แต่ถ้าอยากบวชยาวต้องฝึกครับ ลองดู เราค่อยๆขยับขยายขึ้น เจสันยังตอบ หลังมีคนถามอยากจะบวชค่ะ เรียกว่าเป็นคำแนะนำดีๆมากมายนะคะสำหรับเจสันยังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ